สวัสดีครับพี่ๆทุกท่าน หลังจากที่ป๊อปปี้โดนโกงไป เพิ่งรู้ว่าวันนี้เป็นวันเกิดแม่ด้วยนะครับผมนะ เพิ่งคิดขึ้นได้ หมดตัวแล้วพี่ เงินทอง เอาเงินเหรียญ มาแล้ว เอาเงินไปมอบให้แม่กันนะครับผม เดินทางไป ไปครับผม เดินทางไปเอาเงินไปให้แม่ด้วยกัน นี่ เยอะอยู่นะ เต็มครึ่งแก้วอยู่ เงินเก็บครับผม เงินเหรียญ เดี๋ยวตัดฉากตอนไปถึงบ้านแม่ครับผม แถมแถม แล้วตอนนี้ป๊อปปี้ก็อยู่หน้าบ้านแม่เรียบร้อย ไป ไปกัน แม่จ๋า หมดแล้วอ่ะ
อะไรครับ
หมดแล้ว
โอ้ย เอามาให้ยังล่ะลูก
บ่ได้ใส่
โอ้ย ขอให้เจ้ารวย เจ้ารวยเด้อ มึงเอาเงินมาให้แม่เป็นแก้วพี่น้องเอ้ย
หอมก่อน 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 กำลังใจกัน กำลังใจกัน กำลังใจเลย กำลังใจจากแม่เรียบร้อย ไป 2,500 ถือว่าเสียค่าโง่ไป <laughs> ไปแล้วครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องไปด้วยเด้อ โอเคครับผม สวัสดีครับ